เดี๋ยวขอกินเวลาก่อนนะพอดีสายเข้ามาเลยพูดอย่างเงี้ย แล้วก็
ใช่มัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ
อะไร
เราพูดอย่างเงี้ยเรา
ก็วันนี้ฟ้าจะมาร้องเพลงคำยินดีให้ฟังนะคะ
เมื่อวานนี้บอกแกว่าจะไปแต่งมาไป 3 วัน
ไปเลยไปเลย
พอวันนี้แกโทรมาตกอยู่
ฉัน มายินดีให้กับรัก
ไหนอยู่นี่
ที่สดใส
อะไรวะแล้วพรุ่งนี้ไปไหน
ยินดีที่เธอได้พบเธอ
พรุ่งนี้ อะไร อะไรวะ
คนที่ด
ไปนู่นไปนี่
ี
ว่าแล้วอะไรเนี่ย
คนที่เป็นคู่รักของเธอ
ผ่านว่ะ ผ่าน
คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน
ไหนพวกปอกระบี่จบให้ฉันเนี่ยใครบอกให้
ฉันหวังจะยืนอยู่ตรงนั้น ข้างๆเธอ ได้เดินร่วมทางกันเหมือนเดิม
กลับบ้านดีกว่า
แต่ก็รู้
กิน
น่าเสียใจว่ามันสายเกิน
ที่มันยาว
ไม่มีแล้วที่เคย
แต่ไม่เอาน้ำติด
รักกัน
ตอนนี้ที่นอนเขาตรงนั้นนะ
ในวันนี้
แต่สูตรแค่สองตอน
มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาก่อนรักที่เคยงดงาม
ได้
ไม่โกรธเคืองเธอเล
แล้วใส่นมด้วย
ย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้าง ไม่มีความทุกข์ใด
ควันลอยปุ๊บ
ขอ ให้ความรัก
ที่
ดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่
วันจะกลับบ้านก่อนเด้อ
มีเปลี่ยนผัน
เมื่อกี้พ่อ
รักกันหมด
ลงตาก่อน
หมาทำไมไม่เปิดไฟข้างบนวะ
หัวใจ ขอให้เธอนั้น
ควันนึกว่าควันอะไรวะ
ที่ไหน
ได้คู่เคียงกันตลอดไป
หลังบ้านมีควันไหม ใครจุดอ่ะ
ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ
เหรอ
และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
เออเราไม่รู้เนี่ยว่าว่าควันอะไรก็ยังคุย เออเดี๋ยวก็
ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้ม
ไม่ทัน เออ
ที่หายไป
ก็นั่งคุยเลยฝันแล้ว
ไม่มีใครรู้ความเป็นจริง
ประยุงบอกลงข้างบนก็ไฟมืด ฝันไม่เจอแล้วยากันยุง
ว่าฉันฝืน
ใช่ควัน
เก็บเรื่องความรู้สึกทุก
ตัว น่าจะเป็นควันในตูดกระทะอะ
มันนานแล้วฉันล้างก็ไม่มีแล้ว
สิ่ง กดมันไว้
ล้างควัน
ในใจ
มันเหมือนมีก้อนลอยอ่ะ
ปวดร้า
ที่ล้างกระทะออกมาเสร็จใช่ป่ะแล้วนั่นไปแล้วที่เข้าไปนานแล้วนะ
ว
ที่ เออฉันมองไปก็ยังมีแรกฉันมองไปก็ยังมีควันไม้ฉันก็ไม่ว่า ปกติมันไม่มีนี่หว่า ทำแล้วทำแล้วนี่ทีแรก
หนักเลยสิมันแข็งเองอ่ะ
อืม ถึงบอก แล้วแต่ว่าควรจะฉีด
ขอให้
ไอ้หมู
ความรัก
รอยที่ตู้
ดียิ่งกว่าที่ฝัน
แย่
ขอให้คน
อาหารเนี่ยที่
นั้น ดีกว่าฉันทุก
ฉีดน้ำล้างก้นเนี่ยซื้อมาใหม่ที่10
อย่าง
ลิตรมันตกน้ำมันพุ่งแตกเหรอวะ
ขอให้ ความรัก
เนี่ยตอนเนี้ยน้ำเต็มถังตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ให้ เขา คอยรัก คอยดูแลคอยอยู่เคียงข้าง
ไม่ได้เปิดสักที สายเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อวานจะขึ้นไปล้างถังสี
แบบที่ฉันเอง
มันตก
ไม่เคยทำให้เธอ
แล้วน้ำมันพุ่งเลย ตรงนี้เป็นหัวฉีดตรงนี้เป็นรอยต่อทำยังไงมันแตกแล้วประมาณอะไรวะเห็นเปรี้ยวแวบไปถึงมองไม่เห็น
ขอ ให้คาดหวัง แล้วไม่ต้องผิด หวัง
มันพุ่งขึ้นมาเส้นหนึ่งเนี่ยพอจะน้ำตะกอนเทป
ไม่ เหมือนความรัก
ไปพัน
ที่เธอจะพบ
แล้วมันเปลี่ยนหัวได้ไหม มันมีหัวเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ย
เธอ ขอให้คราวนี้
เพิ่งซื้อยังไม่ได้ใช้เปลี่ยนใหม่ข้างบนก็เปลี่ยนข้างล่างก็เปลี่ยนสีชมพู
ได้อยู่ใจได้อยู่เส มอถึงแม้
โอ้ยรอยแดงแย่
ฉันยังมีแต่เธอ
เอาลูกแจมาแจ
และรัก ในเพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิ
แม่เอากระเป๋ามาอีก
ม
แล้วใครจะไปอยู่อยู่อะ
ขอ ให้เธอนั้น
คนแจกของ
ได้คู่เคียงกันตลอดไป
วันนี้หนังเรื่องอะไรวะเนี่ยวันจันทร์
ถึงแม้ฉัน ยังไม่เปลี่ยนใจ
อ๋อ
และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมื
ร้าน เดี๋ยวหยิบน้ำไอ้นั่นมาน้ำกินที่โต๊ะ
อน เดิ ม
รอมบ้าเลยใส่เสื้อด้วยถ่ายมาตู้
ก็จบแล้วนะคะกับเพลง
หน้าหนัง
คำยินดีกับฟ้า MC นะคะ ก็วันนี้
พอมาบิด
ก็
ปิดกระบอก
ตอนนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ก็จะสอบแล้วก็จะปิดเทอมแล้ว ก็ ใครอยู่โรงเรียนไหน เอ้ย คนที่ใกล้จะปิดเทอมแล้วก็
ทำไมวันนี้ไม่นอนตอนเย็น
อดทนใจไว้หน่อยเนาะ
ยากปกติ
ก็ ใกล้จะสอบแล้วก็ อ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อย่าลืมพกร่มนะคะ ถ้าใครเป็นหวัดหรือไม่เป็นหวัดแล้วแต่ ก็กินยากันไว้ก่อนก็ดีเนาะ
เยี่ยวไม่โดน
โอเค วันนี้ก็ 5MC ไปกันนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย